สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพอมแพมอีกเช่นเคยนะคะ ก็ยังคงเจอกันเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเบื่อฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แพมด้วยนะ ทุกคนแพมแอบไปเล่นเกมนึงมาไป test เกมใหม่ของเขามานะของทางค่าย PP นั่นเอง ชื่อเกม Rabbit Garden นะคะ แพมเล่นเพียง bet สิบนะจ๊ะแล้วแพมก็ซื้อนะจ๊ะซื้อได้ซื้อจ้ะเวลาจะ test เกมใหม่ๆเนี่ยแพมชอบซื้อแพมขี้เกียจรอเนาะเออนิสัยรวยแล้วหนึ่งจ้าก็เดี๋ยว เนี่ยค่ะมาทำคลิปให้ทุกคนดูอ่ะก็เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมๆกันกับแพมเลยนะเกมมันเอาเรื่องมากเลยนะคะทุกคนช่วงนี้ค่าย PP แตกดีเวอร์จ่ายดีเวอร์มากช่วงนี้ก็จะหนีมาซบอก เอ่อค่าย PP นะคะ <laughs> คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน มาดูไปพร้อมๆกันเลยจ้า คือแบบว่า ไปแอบเล่นแล้วแบบว่าอุ๊ยคือแบบปังมากอ่ะแค่แบบเออเล่นสิบก็เอาแบบเอาเรื่องอ่ะทุกคนเออก็เลยมาทำคลิปย้อนหลังให้ดูเลยดีกว่าเออ ไปจ้าไปจ้าทุกคนดูนะดูนะเออ น้องกระต่ายเขาเข้าดีมากเลยนะทุกคนตอนแรกที่แพมเล่นเนาะแพมก็คิดว่าเออมันไม่จ่ายแน่นอนคือแบบช่วงแบบ แรกๆก็คือแบบโอ้โหแทบแบบว่า ท้ออ่ะไม่อยากลุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะคุ้มกันไหมวะที่เราซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยจนแบบถอดใจแล้วนะทุกคนแต่อย่าลืมว่านั่นมันเพียงแค่เริ่มต้นจ้า อย่าเพิ่ง พูดอะไรหรือว่าอะไรไปแบบเดาเหตุการณ์ไปล่วงหน้าจ้าเออ ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลย เพราะว่า เกมเขาก็เอาเรื่องค่ะทุกคน เนี่ยไง มันก็มาเรื่อยๆมันก็แตกเรื่อยๆนะทุกคนก็ดูนะคะเออทุกคนแพมมีกลุ่มพูดคุยสล็อตด้วยนะถ้าทุกคนสนใจอยากเข้าก็ทักมาหาแพมได้เลยนะคะทักมาที่ไลน์ก็ได้เดี๋ยวแพมพาเข้ากลุ่มเข้าฟรีนะคะทุกคน ไปดูจ้าไปดูกัน อ่ะยังคงหมุนฟรีอยู่นะยังคงไม่หมดนะจ๊ะตอนนี้เงินก็เพิ่มขึ้นมาสี่ร้อยแล้วจ้า <laughs> แต่ว่ายังไม่คุ้มกับที่เราซื้อไปนะเออซื้อไปพันหนึ่ง ไป มันจะมีจังหวะที่ตุ้มตุ้มทุกคนเออเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ย ทุกคน เดือนเมษาโคตรร้อนเลยทุกคนพัดลมสองตัวก็เอาไม่อยู่อ่ะ อุ้ย ร้อนอะไรกันนักกันหนากระดอกกระเดือก <laughs> อ่ะ เท่าไหร่เนี่ยเออ มันแตกแต่ละทีแพมก็จำไม่ได้นะว่ามันแตกเท่าไหร่บ้างอ่ะตัวนี้มันได้ไปสามร้อยอ่ะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ยังไม่หมดนะจ๊ะรอลุ้นต่อรอลุ้นต่อ ลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกันแนะนำเลยนะช่วงนี้ PP ไปตำเลยจ้ะไปตำเลย แตกดีจ่ายดีเวอร์ แค่แบบเออ bet สิบก็เอาเรื่องอ่ะเออ นะ วันนี้ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ จัดไปให้ทุกคนเขาดูซิ ดูซิ ดูซิ เฮ้ยทุกคนตอนนี้แพมได้ อ่า ทุนคืนมาแล้วนะ ดูดูดูเลขมันวิ่ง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 อยู่นะ เออ ตอนนี้ก็ที่เหลือก็เป็นกำไรอะเนาะ เออ รับทรัพย์รับกำไรแบบเน้นๆไปเลยจ้า ตอนนี้เหรอ ไม่ใจร้อนแล้วจ้า ไม่หัวร้อนแล้วจ้า ตอนนี้โอ้โหเย็นสบาย อากาศร้อนก็ว่าเย็นแต่ตอนนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ทุกคนทุกคนเห็นไหมตัวเลขวิ่งขึ้นมาเป็น สองพันแล้วจ้า โอ้โห นั่งดูแบบสวยๆ เออ นั่งดูแบบตัวเลขสวยๆ เก๋ๆ อะไรอย่างเงี้ย นั่งดูรอดูมันแตก เออ อ่ะ ก็ยังคงไม่หมดนะจ๊ะ <laughs> ยังคงได้หมุนฟรีอีกอยู่นะ เออ หมุนฟรียังไม่จบนะจ๊ะ อ่ะ อุ๊ย สองพันห้าร้อย แล้วทุกคน อ่ะ ดูดูดูต่อ ดูต่อ ดูต่อ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อ นี่ล่ะ นี่ล่ะ แนะนำ แนะนำ ช่วงเวลา อันนี้เนี่ยแพมเล่นช่วงบ่ายๆนะทุกคน เออ ช่วงบ่ายๆก็โอเคอยู่นะคะ มันแล้วแต่ช่วงเนาะ เป็นบาทๆอยู่ เออ ตอนแตกก็แตก แตก แตกดีเวอร์ ตอนไม่แตกก็ไม่แตกว่ะสัน อืม ลุ้นจนวะ อืม อ่ะ เท่าไหร่จะเนี่ย เท่าไหร่จ๊ะ เดี๋ยวรอมันรวมก่อนนะแป๊บนึงนะ แพมก็จำไม่ได้ <laughs> รู้แต่ว่าตัวเองได้เงินแค่นั้นแหละค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ อ่ะ หมุนฟรีครั้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อ่ะ รวมยอดมาให้แม่เลยลูก จัดมา แรปบิด แรปใจ เออ อ่ะ แพมได้เงินรางวัลทั้งหมด สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เกมไหนของทางค่าย พี พี เอาเรื่องเวอร์ แล้วแพมก็แนะนำเลยนะว่าซื้อได้ซื้อคือแบบขี้เกียจรอเนาะ เออ ซื้อดีกว่ารวดเร็วทันใจมาก อ่ะ แนะนำให้ไปตำจ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวแพมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวก็จะหาอะไรดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะวันนี้ บ๊ายบาย